สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีขยายพันธุ์ลิ้นมังกรแคระด้วยวิธีง่ายๆมาฝาก มาสิ ลงมือทำไปพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาดูซิ สิ่งที่ต้องเตรียมและต้องมีก็คือ ดินผสมแล้วก็กระถางที่เราเตรียมไว้ เป็นดินผสมสูตรฉันเองนะคะ เตรียมมาในกระถางแล้ว แล้วจะมีอะไรอีก อ่าอุปกรณ์อีกอย่างนะคะ ที่ต้องเตรียมและก็ต้องมีก็คือคัตเตอร์ ซึ่งเป็นคัตเตอร์ที่ต้องคม ใช้ปาดครั้งเดียวก็คือขาดเลยนะคะ คัตเตอร์ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ต้นพันธุ์ เป็นต้นพันธุ์ที่พร้อมจะขยายพันธุ์ เป็นต้นพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ ก้านใบ อวบ มีสีเขียวเข้ม ลักษณะต้นแข็งแรง พร้อมที่จะขยายพันธุ์ต่อไป อ่ะ เรามาลงมือทำกันเลย ใช้คัตเตอร์ที่คมๆ ตัดโคนใบเราต้องการ ขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกรแคระมาก เราก็ตัดเท่าจำนวนที่เราต้องการ ก็ตัดใบไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลือกใบที่มีความอวบ ความสมบูรณ์ ความแข็งแรง แล้วก็ดูลักษณะใบก็คือไม่อ่อน มีสีเขียวเข้ม ลิ้นมังกรเพาะเลี้ยงง่ายนะคะ ตัดเท่าจำนวนที่ต้องการส่วนต้นพันธุ์ที่เหลือ ก็จะเหลือเฉพาะใบอ่อน เพราะว่าใบแก่ แล้วใบที่พร้อมที่จะขยายพันธุ์ต่อไปเราตัดไปแล้ว ที่เหลือติดต้นก็เป็นใบอ่อน ในส่วนของใบอ่อนที่เหลือติดต้นนี้นะคะ ก็นำไปดูแลรักษาให้ปุ๋ยให้น้ำต่อไปเพื่อเตรียมทำต้นพันธุ์ต่อไป อันนี้คือดินที่เตรียมไว้เป็นดินปลูกนะคะ เป็นดินผสมที่เป็นสูตรของที่นี่เองนะคะ เป็นดินปลูกที่เตรียมไว้ บางแห่งเขาก็จะใช้เป็นดินทรายสำหรับการปักชำพืช แต่ที่นี่ใช้เป็นดินผสมผสมแบบนี้ ซึ่งไม่มีพิษเพราะว่าผ่านการหมักมาเป็นปีนะคะ ใบที่เราใบ ที่เราพร้อม ที่จะปักชำก็จะมีลักษณะ เขียวเข้มแข็งแรงนะคะ อวบน้ำ เป็นลักษณะของ ใบพืช ใบลิ้นมังกรแคระ ที่พร้อมที่จะแทงรากออกมาอย่างเยอะนะคะะพร้อมแล้วนะคะ ลงมือทำเลย ง่ายง่ายสบายสบายไม่ยาก ก็แค่นำใบที่เราตัดเตรียมไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ปัก ปักลงไปในดินที่เราเตรียมไว้ในภาชนะหรือกระถาง ปักไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดทุกใบ หากเราต้องการเยอะเราก็ต้องมีต้นพันธุ์ เยอะนะคะ แล้วก็ ใช้น้ำ รดน้ำพอชุ่ม ย้ำนะคะว่าพอชุ่มอย่าแฉะ เพราะถ้ารดน้ำแฉะ อาจจะทำให้ใบที่เราปักชำไว้ที่ยังไม่แข็งแรงนะคะ เน่าเสียได้ แล้วก็นำส่วนที่เราปักชำไว้ ไปวางในที่ร่มรำไรนะคะ ไม่ ไม่เจอแดดตรงๆ เพราะถ้าถ้าเจอแดดตรงๆก็ต้น ใบที่เราปักชำไว้ยังไม่ได้แข็งแรง ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ ส่วนต้นที่เหลือก็ เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อไป การดูแลรักษานะคะ เป็นต้นไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศแห้งแล้ง ไม่ต้องดูแลรักษามาก ขอให้ได้รับแสงแดดเพียงพอ สามารถปลูกได้ทั้งกลางแจ้งและภายใน บ้านเรือนนะคะ ปลูกได้ทั้งกลางแจ้งและภายในบ้านเรือนที่สำคัญ ดูด้วยว่าหากเขาแตกหน่อเต็มกระถาง จัดการแยกหน่อก็ได้นะ หลังปักชำสักพักถึงเวลาย้ายลงปลูก นะคะ มาตรวจดูว่ารากออกมากหรือยัง เวลาย้ายลงปลูก ก็ไม่ควรย้ายทันที ควรค่อยๆทำ เพื่อการปรับตัวของต้นไม้ และช่วงแตกใบใหม่ไม่ควรรดน้ำมากเกินไป เพราะอาจทำให้รากเน่าได้ แล้วเราก็จะมีลิ้นมังกรสวยๆไว้เชยชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้านะคะ